สวัสดีจ้าสบายดีพี่น้องสบายดีตอนเช้าๆสบายดีนะจ๊ะสบายดีกับพ่อพ่อกับพอลล่ารากินีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ก็สวยก็ยังคนสั้นกันหลายนะพี่น้องเนาะวันนี้
นี่ก็มายามเบ็ดแล้วก็สิไปไล่มองครับยามเบ็ด
แมน
แขนเบ็ดน่าจะพังนะหาหกหลัง
มื้อนี้เราก็สิมาไล่มองแล้วก็สิมายามเบ็ดตอนเช้านะคะ
ผูกใส่เชือกไว้แต่เชือกจมนะ
แล้วก็สิไปยามรอบ
เชือกจมอยู่แต่มีปลาถือ
นี่พี่น้องเจ้าเห็นเบ็ดบ่นี่ เบ็ดที่เฮาแขนก็คือสิแขนแบบนี้แหละพี่น้องใส่ปลาเข็งแขนนะจ๊ะ
อันนี้มันจมเลยฮะ
เสือกที่หอยขึ้นมาคือจม
เชือกหอยเบ็ดไว้
จมค่ะ เบ็ดเขาก็สิแขนไปตามต้นไม้เลยพี่น้องเขาเอิ้นเบ็ดแขวนเบ็ดอันนี้แหละพี่น้องใส่เหยื่อปลาเข็งแขน แล้วก็ใส่เสือกแขนจังซี่แหละ
ปลาเก่งลอย
ปลาเข็งก็เอามาจากอำมาลาแต่มือก่อนผมหมากเบ็ดนี่ก็หอยตะแลงอยู่นี่นะ
เบ็ดเก่า
มาลงน้ำกันนะพี่น้องว่าถือปลาว่าเบ็ดคือจุ่มลงน้ำหนึ่งสิ นี่ นี่พี่น้องเห็นไงปลาเข็งปะ
ลอย
นี่ปลาเข็งลอยอันนี้คือติดต้นไม้ฮะ ถือปลาเหรอ
ปลาดึงลงไปครับ
ปลาติ
อยู่ ปลาถือแต่มันดึงลงไปลูก
มาลุ้นพี่น้องว่าปลายังถือ ปลายังถือคือจมลงน้ำพวกคะ
เอาปลาครึ่งไปแล้ว
ว้ายว้ายหางเหลือง
เอาเบ็ดเขา
หางแดงพอเจออยู่
เอาเบ็ดเบ็ดอันนี้มันน้อยนะจะมันขาดหลุด
เบ็ดแขนเบ็ดแขนหน่อยแบบนี้ ว่าพี่น้องหางแดงงามอีหลีเมื่อกี้นะพี่น้อง ไปดูไปดูไปดูปลา ได้แล้วค่ะหนึ่งตัวจ้า
หากออกจะทากันแล้ว
แม่นพอเบ็ดเอาแขนอยู่ในถาดนี่แหละพี่น้อง มันคือปลาคังนะคะ แขนอยู่บ่อนเดียวนี่นะ บ่อนอื่นก็ไม่ได้แขน
ไปแล้ว บริแขนแขนบอกนี่
อ้าวสุดแต่หาเหยื่อมาให้เลยพวกแขน
มันน้ำขึ้นน้ำฮักกะบก น้ำขึ้นบอก มือแรงที่พี่แขน
กำลัง วิธีจับปลาพี่น้องพอยันมันหลุดเบ็ดมันสิน้อย
เบ็ดหน่อย
เบ็ดแขวนแล้วก็สิหมักน้อยๆจังซี่แหละนี่หมักน้อยๆยังหอยตรงแหลงนี่ ก็เอาก่อนยามันหลุด ไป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  พี่ดอกจ๋า
เบ็ด เบ็ดลังน้อยๆฮะ
แมน มาเบิ่งว่าจะได้ตัวใหญ่จะได้
มาที่สร้างมาใหม่อยู่
ขัดแต่ตัวน้อยก็แซ่บต้มยำนะคะต้มยำทำกระแรง
ใหญ่เนาะ
บริกินต้มยำปลาเค็งแต่ดนแล้ว ว้า
ค่ะ เป็นรุดจะพี่น้อง
ว
เส้นบเกาะไว้ในรุดเลย
อาหลุดละเบ็ดนะ
รุดแหละ
อ้าวเกือบบ่ได้
ดีแต่เกาะไว้ทัน
เกือบบ่ได้กินพี่น้องเอ้ย
ประมาณโลกว่า
ป้า เกือบบ่ได้กินเมื่อกี้นี่เบ็ดหลุดพอดี ดีแต่แกะเกาะจังหวะเกาะไว้พอดีค่ะสัตว์ก็บ่ได้กินนะคะเพราะว่า
เอ็ดหลัก
นี่ ได้ไปแล้วหนึ่งตัวจับปลาคังนะ ตัวพอดีต้มยำพอดีพี่น้อง แต่เพิ่นแขนไม่ได้ลาดอกเบ็ดแต่แขนหาพวกหลังหนึ่งดอกแขนสับนี่สับในเสือกมันจะซื่อ
แค่ลองเบิ่งสินะ
เออ ว่ามันสิถือป่อเพิ่นบ่ได้แขนหลาย เอาทั้งเทิงเขาบ่ขึ้นไปแขนแต่เผื่อได้ปลาตอง
ไปอยู่มืออื่นกันแรงกัน เกี่ยวผักเถอะ
ได้ปลาไปต้มยำแล้วจ้าหนึ่งตัวค่ะ
นี่นะดี
แล้วก็นี่
ดีเดียวเบ็ดเกาะทันเนี่ย
พอดีต้มยำ เบ็ดมันถึงหน่อยเดียวเบ็ดมันหลุด
เบ็ดมันลาลงเบ็ดหมัดหน่อย
เนาะ มันดินเบิดมือเบิดคืน
เป็นไรมอง
ก็ได้เป็นตัวหนึ่งนะคะพี่น้องค่ะ นี่จ้ะ ว้างามเลยดีสีนะ สีโอสวย นี่จ้ะ อันนี้คือปลาคังนะจ๊ะ หางสีแดงงามมาเรียเหรอ ว้ายปลาดิดยามมึงรอบก็จะพี่น้อง
อย่างรอบหลังในจึงสิได้มั้ง ลอยฝังเลย
ว่างเปล่ารอบหลังนี้นะประมาณ
ไปไหลมอง
เขาก็สิมาไหลมองเบิ่งนะคะพี่น้อง เมื่อนี้น้ำก็เป็นฟองเป็นปวกคือว่าฝนบ่ได้ตกเมื่อคืน
น้ำเริ่มบก
สิมาไหลมองเบิ่งว่าสิได้ปลาบ่พี่น้อง ไหลเบิ่งลองหนึ่งก็ถือก็คือได้ก็บ่ถือก็คือ พยายามรอบต่อนะคะ ค่ะมาไหลมองก่อน บรรยากาศก็สีครึมๆเนาะบรรยากาศยามเช้าพี่น้องบรรยากาศดีสีครึมๆ อำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญนะคะ ตั้งพุทธก็คือบ้านห้วยกอก บ้านนาซิดามี เอฟ ซี บ้านห้วยกอกก็ได้ ทางนู้นก็จะเป็นชานุมาน อันนี้ก็สิเป็นฝั่งลาวโอ้ยแม่น้ำยามนี้น้ำก็สิกว้างนะเพราะว่าเป็นยามน้ำหลากยามน้ำขึ้นเนาะน้ำก็สิไหลแห้งพร้อม มาลุ้นกันนะครับว่าไหลมองสิถือปลาบ่จ้าพี่น้องจ้า แต่ก็ได้ปลาคังไปหนึ่งตัวแล้วจ้าเอาไปต้มยำกินนะคะ กำลังรอกู้มองอยู่เด้อพี่น้องไหลลงมาเรื่อยๆไหลลงมาเรื่อยๆแล้วจ้าบรรยากาศก็คือฝนสิตกมื้อนี้นะเมื่อวานนี่ก็ตกตกซุมื้อซุเว้นพี่น้องเอ้ยฝนก็ได้ ข้อยบ่ได้อยากอยากให้ตกจักตี้เลย มันข่อยสิเน่าทิ่ม โอ้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้วมาลุ้นว่าจะได้ปลาบ่ แต่เราก็ได้ปลาเคิ่งไปต้มยำแล้วนะคะหนึ่งตัวจ้า ปลา สงสัยฝนสิตกแห้งเด้อมื้อนี้นะครึ้มเบิดทีบ กู้มองแล้วพี่น้องเริ่มกู้แล้วค่ะ หอดบอลแล้วก็ไอ้แจ๊กกับฝนก็ใกล้สิมาแล้ว
ก็สิตกแล้ว
ฝนก็สิตกเพราะฝนบรรยากาศก็โอ้ย หนาววีวีลมพัดวอยๆนะคะเย็นขนาด อยู่กลางแม่น้ำเนี่ยอากาศเย็นๆเลยพี่น้อง ฝั่งไทยเห็นรถขับผ่านเนาะ สิถือปลาจากโตบ่เนาะเมื่อวานนี่ก็บ่ได้จากโต ไล่เท่านึงก็เมื่อยเติบไปพี่น้องเพื่อสิสางมองขึ้นมาได้เบิดนี่ก็ เพื่อสิ อันนี้ มองมันก็เป็นมองใหญ่มันก็สิดึงยากในจักหน่อย
หนักเลย
มันหนัก ขอปลาเคิงจักโตเนี่ยเด้อ ตกแท้ๆฝนมื้อนี้โอ้เบิ่งทรงแล้วบ่เหลือ แห้งพร้อมบ่จัก ครึ้มคักปานนี้มืดคักปานนี้เทิงผ้าต่ำปานนี้ มามาพี่น้องมาลุ้นนำกันว่าสิได้ปลาบ่มันตีอยู่ละ
อืม
เงียบกริบ บ่ทรง จะพยายามรออยู่บัดนี้นะ บ่ทรงสิได้ปลา ลุ้นไปนำกันเด้อจ้าพี่น้องจ้า แต่ก็ได้ปลาไปแล้วหนึ่งตัวสวยๆไปต้มยำกินนะคะบ่ได้กินต้มยำปลาเคิงโดนเลยเด้อ นี่ ลุ้นไปนำกันว่าสิได้ปลาอีหยังพี่น้อง มองกันยาวไปฮอดปูนโอ้สุด มันตีวงกลมน้ำทางนั้นพัดแห้งมันก็สิบ่สม่ำเสมอเนี่ย ตีวงกลมโค้งมา น้ำไหลแห้ง หาเบิ่งหน้าน้ำนี่อยากขึ้นน้ำบ่ไหลที่จริงแล้วน้ำไหลแห้งๆนะพี่น้องน้ำมันทางพื้นมันไหลแห้ง น้ำก็สิเป็นฟองอาจจะเป็นน้ำเขื่อนตีลงมา น้ำห้วยฝนตกแห้งห้วยถังมันก็สิเป็นฟองเป็นปวก น้ำก็สีสิบ่ใสน้ำฤดูฝนบ่คือน้ำฤดูแล้ง วิธีการกู้มองนะคะ โอ้ย บ่มีป่าเลย เมื่อวานนี่ก็บ่ได้ หากมีคนไหลหลายด้วยนะหนึ่งสองสามสี่ลำสองลำสามลำ
ผู้ได้ผู้บ่
มาลุ้นนำกันว่าสิได้บ่จ้ะพี่น้องค่ะ มาเด้อ ตอนนี้ก็กำลังหกโมงใกล้สิเจ็ดโมงแล้วพี่น้องไปลงมาแต่เช้าแต่ตีห้าเขาแหละ แต่เช้า ตีห้า สรุปแล้วเราได้รับปูนเปิดพอแห้ง
ฮะ
เปิดมือก่อนนะ
ไปเลย
จึงเลยเห็นเขาลงเฟซลงแล้วเปิดแล้ว มาเด้ออายซื้อบังคลามให้แน่มีทั้งบังขาวบังแล ป้าพายุกำลังสิมาพี่น้อง คันฝนตกแห้งในสัมปาสิลงตอนลงหลีพระมีตอนมีหลีนี่ นาเฮาผัดไปทัดใส่ ไปใส่จักมือแล้วไปยาม จะปลาหนาวบ่เลยบ่จัก มันก็สิมีขี้เหงื่อเนี่ยจักหน่อยนะพี่น้องมีขยะเพราะว่ามันเป็นน้ำฤดูฝนน้ำมันไหลน้ำมันนี่พัดเอาขยะมานำ บ่มีติงบ่มีหนิงเลยบ่
อ๋อ
เงียบกริบพี่น้องเอ้ย เงียบกริบ บรรยากาศดีขนาดพี่น้องนี่ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนจนหนาวนั่งอยู่กลางแม่น้ำนี่หนาวเด้นี่ ใส่ก็ใส่เสื้อธรรมดามาเลยรู้สึกว่าจะหนาวแล้วแต่ก็ กู้มองแล้วแหละเขาก็สิเข้าฟังสิพยายามรอบแล้วก็เมื่อพี่น้องไปลุ้นว่ารอบก็สิได้ปลาบ่ไปเบิ่งรอบต่อนะคะว่าสิได้ปลาหลายบ่พี่น้อง เคยได้สองตัวมื้อนั้นตัวภาคใหญ่สิบ สิบเอ็ดโลกับหกโลหลังเดียว นี่บรรยากาศกลางแม่น้ำโขงจ้า มายามรอบน้ำกันจ้าพี่น้องขา เหยื่อหลายแท้ เหยื่อหลายแท้บ่มีปลาปะคะหลังใหญ่แท้หลังนี่นะป้า
เหงื่อลายดีถือ
ป้ากินเหยื่อหลายเลยจะเต็มหลังมัน
ขี้เหงื่อบ่มีปลา
บ่มีอย่างเกิดขึ้นจ้าพี่น้องค่ะ รอหลังต่อไปจ้า บรรยากาศแคมของบรรยากาศก็ดีน้องแต่ก็เริ่มแจ้งออกแล้ว หลังนี้หลังนี้แหละหลังที่หมานนะครับพี่น้องค่ะเหม็นหลังนี้ได้สองตัวเนาะ
ไม่
มารุ่นหลังนี้แหละพี่น้องเคยได้ปลาสองตัวได้หลังเดียวเลยตัวบากไงพี่น้อง ข้างเทิงก็จะเป็นกระเถียงนาข้าเจ้าพี่น้องริมโขงมีต้นมะฮุ่งเต็มอยู่มีแต่ต้นดกๆดินมันงามมันสำปะหลังก็งามพี่น้องปลูกไปได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังก็งามอยู่นี่นะ ดินแม่น้ำโขงอ่ะ มันมีใส่เดือนแปลงดินให้ตลอดนะ
นี่ยังขับนี่อาจจะ ปลาดุกน้อย
<laughs> ถือถือปลาดุกมูลน้อย
พอได้ปนเลย
เอาไปแคนเบ็ดต่อ ถือปลาดุกมูลน้อยก็จะไปแคนเบ็ดต่อนะคะ บ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ยปลาก็บ่เข้า ต้นสูง ขนาดดินงามบักงามต้นยังบ่สูงนะมันนี่
บ่เป็นเตางอย
อย่าง
อันอีเหลธรรมดา
ฮะ
อีเหลอย่างเงี้ย
แม่นบ่มันคือยอดกันนั่นจ้ะ
เออเหล
คือยอดเขียวจ้ะ
อู้จะมี
มันคือใบคือใบตองอจ้ะ
เดี๋ยว
โอ้แม่นอีแหลนอีแหลมาสิอันนี้ มันพันอันนี้บ่พันนี่มันต่อมานะ ที่ลำใหญ่ๆเราสั้นไว้อยู่ในนั้น โอ้ เอาดังนั้นขึ้นกระว่างป่าว่างป่าพี่น้องเอ้ย จะเมื่อละล่ะ เรือจากหลังละ
หลาย
รุ่นไปเรื่อยๆค่ะ เรือหมุนป่า มารุ่นหลังนี่พี่น้องสิถือบ่
มันถือมันแปรเติดเลย
จับขึ้นมากันหนึ่งตื่นเลยต้องคันมันมี หลังนี่ก็วางเปล่าจะไปดอกกหลังต่อไปนุ่นหลังต่อไปนะคะ ปีบหลังใหญ่เอง
ครับ
<laughs> ยามหลังใดก็ว่างเปล่ายามหลังใดก็ว่างเปล่า รอบกับบักหลายๆหลังพี่น้องเอายามไปเรื่อยๆก็บ่ถือเก็บเถื่อ
ไอ้ปลาหน่อยตัวเดียว
เพื่อสิดึงขึ้นไปได้แต่ละหลังก็จะเจ็บแอวก็บ่ได้ปลาจ้ะ แต่ก็ได้ปลาข้างตัวเดียวก็บ่ได้ขายดอกเอาสับไปกินบ่ได้กินดนแล้ว มองพุ่นได้
มองก็ถิ่มกะอะไรกับถิ่ม
มองขาด มาลุ้นหลังนี่จ้ะพี่น้อง เลยเก็บหลังบัดนี้
สองสามสี่
จะอีกสองสามหลัง
สี่ละ
ป๋า หลายแหงรอบแล้วพี่น้องเอ้ย
รอบสิบสิบกว่าหลัง สิบหลังมีปลาตึก ตั้งแห่งใหญ่เลย ใหญ่ซื้อปลาเขา
เหยื่อมันใส่ ปลาหลังนี่คือใหญ่แท้
ไอ้ซื้อเหรอ
มาเด้อจ้าอกจำพังขลับ มายามรอบมายามรอบพี่น้อง บ่แรกจะเตือนออกรอบสิบกว่าหลังผมหากบ่ได้ปลา
เนี่ยปลาตึก
หลังที่เท่าไหร่เลยเนี่ยโอ้มีคนปลาถือ เบาแหว่ง
เนื้อ ปลาคืออึดแท้
สุดท้ายบ่
อีกหลังหนึ่ง หลุด
เหลืออีกสองหลังนะพี่น้องว่าจะได้ปลามาลุ้นนำกันนะคะ
ใจปลาน้อยตัวเดียว <laughs> พอปน
แต่ปลาดุกมูลหน่อยตัวเดียวก็แขนเบ็ดละจ้า
ใส่เอาปลาใหญ่นะรอปลาใหญ่
ใส่เอาปลาเครื่องใหญ่
ปลาไหนบุเขาอีกบ่
มันหนาว มันหนาวปลาในบอกเขา
จังหน่อยพุ่น ยำหนาวๆเขาฝั่ง นี่เด็กสองโตหลัง
แน่ ปลายังอีก
ปลาดุกมูล
ปลาดุกมูลเบ็ดสอง
บ่ปลาขาว
ได้ปลามุกดุกมูลโตสับมังกี้แหละพี่น้อง
ปลา
พอดีแขนเบ็ดอีกแล้ว
ปลาขาวหน่อย
แล้วก็ปลาขาวแล้วปลาดุกมูลแล้วก็ปลาขาวจ้ะ
ปลาขาวมันได้
ถึงบ้านแล้วถึงฝั่งแล้วจ้ะพี่น้องจ้าสิฝากบรรยากาศสำนีปลาอะไรสำนีแหละค่ะพี่น้อง แล้วก็ปลาดุกมูลสองโตเอาไปเห็ด แคนเบ็ดไปแล้วค่ะฝากบรรยากาศสำนีแล้วจ้ะพี่น้องขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะได้ปลาไปต้มยำหนึ่งตัวจ้ะมื้อนี้จะเอาไปกินนะครับวันนี้กินโดนและปลาเครื่องค่ะ พี่น้องค่ะตัวประมาณโลครึ่งแหละคัดขายก็จะได้ประมาณสามร้อยสี่ร้อยจ้ะพี่น้อง
เกือบสองโล
ได้ประมาณสามร้อยกว่าบาทสี่ร้อยนี่แหละค่ะ เอาไปกินค่ะไปต้มยำฝากไปกัดซับนี้แล้วจ้าพี่น้องกัดสบายดีจ้า ปลาเข็ง